หากคุณกำลังทำคะแนนกับใครคนหนึ่งที่คุณกำลังเล็ง กำลังจีบอยู่ ตอนนี้คะแนนของคุณในใจเขาคนนั้นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ๊ะ Chariot มันมีบางอย่างนะที่คุณจะต้องขยับเข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อยนะคะ ไปหาได้ไปนะจ๊ะเพื่อทำคะแนนนะคะ แล้วก็มีราชินีถือไม้นะคะ เขาก็ครุ่นคิดอยู่นะ ก็มองดูอยู่นะ ว่าคุณก็มีpassion กับเขาค่อนข้างสูง ประเมินจากไพ่สองใบเนี่ย ถ้าคุณไปหาเขาบ่อยๆนะ เปอร์เซ็นต์ในหัวใจเขาอ่ะ เขาจะให้คะแนนคุณเยอะ Ten of Pentacles ฉันบอกเลยคุณค่ะ คะแนนของคุณที่อยู่ในใจเขาค่อนข้างที่จะสูงปรี๊ดเลยนะ 10 เหรียญเลยนะ ไม่น้อยนะจ๊ะ Four of Wands นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าคุณเนี่ยแรงแซงทางโค้งคู่แข่งคนอื่นๆเลยนะ หมั่นไปหาเขานะจ๊ะ จะได้คะแนนสูงขึ้นอีก